เอาของเลยโอ้ยเอาไปเดี๋ยวไปเอาไปเปิดดูข้างในกันครับพี่เอิร์ธ
มาลุ้น
โอ้โห
ลุ้น
โอ้โหหักแล้ว โอ้หักแล้วหักแล้วหักแล้ว มาพี่เอิร์ธ
เอาเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหมา ไปเลยครับคุณโอ้โห
โอ้ย
สุดยอด
งัดออกมางัด
โอ้โหสุกพอดีจริงๆอ่ะนี่ให้ดูแต่ที่เรียกว่าพอดิบ
โอ้ย
พอดิบโอ้โห
โอ้ย ดูดิพี่เอิร์ธ
คุ้มไหมเราทำวันนี้ทั้งวัน
อุ้ยทำไมเนื้อมันสวยอย่างนี้พี่เอิร์ธ
โอ้โหสวยจริงๆเนาะ
เป็นไงพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวเราจะทำเป็นชุดๆคุณอามแล้วสุกพอดี
สุกพอดิบพอดีเลย
เราจะทำเป็นเมี่ยงชุดอย่างเงี้ย
เอาไงกล้องแล้วเดี๋ยวเป็นชุดมาเอาเป็นกล้องมา
พี่เอิร์ธสดชื่นนะคะสวัสดีค่ะใช่